ขอโทษบางฉากไหมอ่ะ
เออเราถ่ายรูปมั่งที่ขนมม่อฉีเรารู้จักเจ้าแล้ว
แต่ก่อนเจอตี แต่ไม่ทำได้แล้วแก
ได้ว่าแกฟังมาจากที่งานอ่ะ
แต่ว่า
ไม่ใช่ม่อฉีใช่ไหม
ม่อฉีค่ะแต่ว่าเอาคุกง่าทำแบบดังทำแบบ
อ๋อนี่ม่อฉีเหมือนกัน
อันนี้ทำแบบดัดแปลงอะค่ะ คนก็จะชอบกิน
ลองใช่รูปให้ทีตะกี้ทำ
ขอบคุณนะคะพี่
จ้า
ไส้เดียวค่ะไส้ดั้งเดิมค่ะ
ไส้อะไรนะเขาเรียก
มีถั่วมีฮามีน้ำตาลมีน้ำตาลโตนดค่ะ องเดียวครับพี่วันนี้ ได้ลุยแล้วนะ
เดินกลับเข้ามาใหม่ตรงไหนอ่ะ
มอชีจ้า
กุ้งแห้งเกาะยอค่ะทำเองค่ะ ไม่ใส่เกลือไม่ใส่สี
มอชีจ้า
มีถุงห้า
มอชีจ้า สองค่ะ
เรากลับมาจากนู่นค่อยซื้อดีกว่ามั้งซื้อไปตั้งตู้เย็นทำไม
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่อร่อย
เดี๋ยวไม่อร่อย
แต่ทำขายทุกวันศุกร์
มะเขือพวง10 บาทค่ะ เอาไหม มะเขือพวง10 บาทเอาไหมคะ
มอชีค่ะขนมโบราณ อนุกะลอชีค่ะ อนุกะลอชี มอชี
หยิบได้เลยค่ะ หยิบได้เลยลูกหยิบได้เลยค่ะ หยิบได้เลยค่ะ35 บาท
มอชีจ้า เป็นขนมโบราณหากินยากหาทานยากค่ะ เลยอยาก มาขายให้คนได้ ทานกันนะคะ
ครับเราได้สูตรมาจากไหนครับ
ได้มาจากเกาะยอค่ะ
มีส่วนผสมอะไรบ้าง
มีแป้งข้าวเหนียว มีถั่ว มีฮา มีน้ำตาลโตนดค่ะ
แล้วขายยังไง
ก็5 ลูก 20ค่ะ
ลูกค้าเป็นไง
ลูกค้าก็เยอะอยู่ค่ะ
ปกติมาขายที่นี่ประจำเลยใช่ไหมฮะ
จะมาขายทุกวันศุกร์ค่ะ
และขายที่อื่นอีกไหม
ไม่ได้ขายค่ะ